สวัสดีค่ะ จัดช่อเงินแบงค์ไม่ยับไม่ติดกาวกันค่ะ แกะช็อกโกแลตเฟอเรโร่แล้วใช้ไม้เสียบลูกชิ้น เสียบเข้าไปที่ใต้ลูกช็อกโกแลตนะคะ ตรงกลางค่ะ แบบนี้นะคะ ใช้ส่วนที่เป็นปลายแหลมของไม้เสียบลูกชิ้นเสียบเข้าไปเล็กน้อยค่ะ จากนั้นเราจะใช้ไม้บรรทัดค่ะ วัดความกว้างความยาวของแบงค์พันได้ 7 แล้วก็ 16 เซนติเมตรนะคะ เราก็จะตัดพลาสติกใสค่ะ ขนาด7คูณ16 เซนติเมตรจำนวน 4 ชิ้น กระดาษสาค่ะจำนวน 4 ชิ้นเท่ากัน วางพลาสติกด้านบนแบงค์พัน จากนั้นพลิกกลับด้านค่ะ วางช็อกโกแลตเฟอเรโร่ตรงกลางแล้วค่อยๆใช้มือนะคะ จับแบงค์ด้านล่างให้เป็นกรวยแหลมแบบนี้ค่ะ จากนั้นติดเทปใสที่ด้านหลังค่ะ ติดเทปใสด้านบนของพลาสติกค่ะ เขาก็จะไม่โดนแบงค์เลยนะคะ ติดเทปใสที่ด้านล่างค่ะ ตรงที่เป็นกรวยแหลมให้เขาติดกับไม้เสียบลูกชิ้นแบบนี้นะคะ นำกระดาษสาขนาด7คูณ15เซนติเมตรเท่ากับแบงค์นะคะมาพับขึ้นมาแบบนี้ค่ะ ให้เหมือนภูเขาสองลูกอยู่ด้านบน จากนั้นหุ้มที่ด้านล่างค่ะ ปิดส่วนของเทปใสใช้มือจับเป็นจีบเล็กๆนะคะ ติดด้วยเทปใสเลยค่ะ จะมาปักที่ด้านบนของแท่งโฟมขนาด5คูณ20เซนเราจะปักดอกไม้ดอกที่1ก่อนนะคะ ให้อยู่ด้านบนสุดค่ะ ให้กุหลาบสีแดงอยู่ทางด้านซ้ายขวาทั้งสองข้างต่ำกว่าดอกไม้ของเราเล็กน้อยค่ะ ชั้นที่2เราจะเสียบดอกกุหลาบตรงกลางนะคะ แบบนี้ก่อน จากนั้นเสียบดอกไม้ของเราสองข้างแบบนี้ค่ะ ซ้ายขวา จากนั้นเสียบดอกกุหลาบ ที่ด้านขวาและด้านซ้ายค่ะ อีก2ดอก ชั้นที่3เสียบดอกไม้ของเราตรงกลางนะคะ จากนั้นเสียบดอกกุหลาบสองข้างซ้ายขวาค่ะ ครบแล้วค่ะ ใช้ดอกกุหลาบ7ดอกนะคะ ตัดกระดาษขนาด50คูณ32เซนติเมตรค่ะ พับด้านข้างเข้ามาแบบนี้ ติดด้วยเทปใส วางรองช่อดอกไม้ที่ด้านหลังแบบนี้นะคะ วางช่อดอกไม้ตรงกลาง แล้วหุ้มด้านล่าง จากนั้นเราจะตัดกระดาษขนาด30คูณ22เซนติเมตรนะคะจำนวน4ชิ้น ชิ้นที่1ค่ะ พับแบบนี้ ชิ้นที่2นะคะ พับแบบนี้ให้เขากางออกด้านข้างแบบนี้นะคะ ติดด้วยเทปใส แล้วนำช่อวางด้านบนค่ะ ให้ต่ำลงมาเล็กน้อย แบบนี้นะคะ เราจะไล่ระดับกันค่ะ ชิ้นที่3ค่ะครูแม่สุจะห่อที่ช่อทางด้านซ้ายมือนะคะ แบบนี้ค่ะ ให้เขาต่ำลงมากว่าชั้นที่2นะคะ ให้เขาเป็นจีบระบายระบายบานออกค่ะ ชิ้นที่4ค่ะครูแม่สุจะปิดที่ด้านหน้าของช่อแบบนี้ค่ะ จับให้เขาเป็นจีบบานออกค่ะ แล้วเราก็ใช้มือบีบด้านล่าง ตรงบริเวณแท่งโฟมนะคะ ให้แน่นเลยค่ะ ติดด้วยเทปใส จับชายริบบิ้นสองข้างค่ะ ให้ยาวเท่ากัน จากนั้นก็มัดตรงกลางเลยค่ะ มัดตรงกลางด้านหน้าของช่อมัดให้แน่นนะคะ ริบบิ้นผ้าสีแดงทำเป็นโบ6หูครูแม่สุใช้ไม้บรรทัดวัดความยาวให้ยาว30เซนนะคะ เป็นส่วนของหางโบค่ะ จากนั้นค่อยๆจับให้ม้วนเป็นวงแบบนี้ค่ะ ให้เหมือนเลข8ม้วนไปด้านหลังขึ้นบน ม้วนกลับมาด้านหน้าค่ะลงล่างแบบนี้ ได้เป็นโบ4หูแล้วนะคะทำอีกรอบหนึ่งค่ะ วนไปที่ด้านหลังขึ้นบน แล้ววนลงมาด้านล่างค่ะ เราจะได้เป็นเลข8จำนวน3ตัวนะคะ เป็นโบ6หูจับตรงกลางให้แน่นนำมามัดตรงกลางค่ะ ด้านหน้าช่อ เสร็จแล้วค่ะ ช็อกโกแลตเฟอเรโร่ล้ำค่าดั่งคนที่เรารักค่ะ แบงค์ไม่ยับไม่ติดกาวนะคะ